อยู่ๆก็เกิดอาการเยี่ยวบ่อยทั้งคืนทั้งวันเยี่ยวแล้วก็หิวน้ำไปหาหมอหมอตรวจว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดดูก็ขึ้น 180หมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
นะฮะ ครับ
หมอตรวจว่าความดันขึ้นให้ยาความดันต่อ
อ้าว ความดันอีก
กินขวดไปบอกหมอปวดท้องหมอว่าเป็นกระเพาะอ้าวให้ยากระเพาะกินเป็น4แล้วนะไปตรวจหมอว่าอ้าวคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินเสร็จประมาณ6
อ่า อ้าว
ปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
คุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
ดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
แกฉีดไอซูลินไปไหนก็ทบพดหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดู
<laughs> เดี๋ยว
มาให้เช้าเคนหนึ่งตอนเย็นเคนหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
4 ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลย4 ปีก็พอดีเจอกับน้องเสะ
ครับ
บอกว่าคุณต้องมาฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจว่า มากินพอกินกระปุกแรก รู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรเมื่อก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่2ก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามกระปุกนี้ ไปเช็ดดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปตรวจก็ 87ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยฮะ ไม่ได้ใช้แล้วเหรอทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ ความดัน
87ความดัน103
103